สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ บ่าววีย่างไปไสอีกเลย
อายหัวโล้น
มื้อนี้ก็มาสีดเบ็ดพี่น้องเอ้ย นี่คันเบ็ดมากับบ่าววีพี่น้อง บ่าววีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
กล้องแน่ ใช้เครื่องอุปกรณ์สีดเบ็ดนะ มีหยังแน่นะ
มี
ขี้ควาย แล้วก็ด้วงคูนพี่น้อง
แล้วก็อิหยังวะ
ด้วงคูนแล้วก็ฮำ
ขี้ควาย
แต่เฮาพ้ออันสิ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน พ้อสิ่งหนึ่ง สิ่งที่หายากมากพี่น้อง ตอนนี้มันก็อยู่ข้างบนเนาะ อยู่ข้างหน้าเฮานี่พี่น้องเอ้ย พร้อมกันแล้วบ่พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งไปเบิ่งนำกัน ไป พร้อมแล้วบ่ กดแล้วบ่ กดแล้วก็ไปเลยพี่น้อง นั่นไงพี่น้อง นั่นคืออะไร ฮะ คืออะไรพี่น้อง อยู่กลางจอนะ รังมดแดงใช่ไหม <laughs> ฮังต่อพี่น้องเอ้ย ฮังต่อ พ้อฮังต่อพี่น้อง อยู่กลางจอเลย ย่างมาพัดมาเห็นพี่น้องเอ้ย เลี้ยวขึ้นไปพัดขาวจกพวกอยู่ ลายทำถ่ายเลยพี่น้อง ฮังต่อพี่น้อง ฮังต่อ อื้อหือ ฮังพอได้พี่น้องเอ้ย พอใช้ได้ ไม่ใหญ่ไม่น้อย เดี๋ยวเฮาจะมาจัดกันพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยจะมาจัด เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ของปลาบ่าววีพี่น้อง ใส่ยิงมาใหม่ดู ปลาหยังอะนะ ปลาขาวบ่ ปลาขาวพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย บ่าววีตัวแรกแหกหมาน ใส่บาดนี่ พี่น้อง พ้อกันยังค่ำคืนพี่น้องเอ้ย ว่าจั่งใดพี่น้อง อัดเอาพี่น้อง ยังยัวๆอยู่ นี่นะ ยังยัวๆอยู่พี่น้องเอ้ย ฮังบักใหญ่เติบพี่น้อง โอ้ ยังแซวๆอยู่แม่ก็ได้ ໃກ້ຊິສະຫຼົບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ. ມາລຸ້ນກັນວ່າຊິໝາກ ຊິໝາກຫຼືຊິແນວໃດ. ໄດ້ຍິນບໍ່ພີ່ນ້ອງສຽງ? ໄດ້ຍິນສຽງບໍ່? ก็จัดว่าใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย จัดว่าใหญ่อยู่ โอ้ สูงพี่น้อง สูง สูงแล้วก็เสียวมาก อื้อหือ ดูรูแปว เอาน้ำมันรถจักรอัดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ใหญ่มากพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย อลังการงานสร้าง สุดยอดพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ ไป ลงพี่น้อง สั่นแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย โอเค กลับพี่น้อง กลับ สุดยอดพี่น้อง อลังการงานสร้าง เอ้า นวลผายหายไปไสแล้วบัดนี้ ไปพี่น้อง
ເອົາເລີຍແມ່ ເອົາຜ້າ
ลุย
ໄປ
ໃຊ້ແພ້ວມັນນະ
ນີ້ ພໍ່ໃຫຍ່ຢາກເບິ່ງແພ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົານີ້
ອັນນີ້
เออ ใช่แล้ว ไป
ໄປ
เมือ กลับบ้าน
ເອົາເລີຍ
โอเคพี่น้อง มาแกะกันเลยพี่น้องเอ้ย แกะกันเลย
ປາໂທ້ ແມ່ມັນຕາຍ ປາໂທ້ ແມ່ມັນ
ບໍ່ຕາຍ.
ຮະ?
ບໍ່ຕາຍ.
ບໍ່ຕາຍ ມັນນອນຊື່ໆ.
ໂອ້ຍ ເສຍດາຍລູກອັນນີ້.
ຕາຍແລ້ວບໍ່ໄດ້ເອົາລົງມາພີ້ເດີ ຈູດໄຟຖິ້ມເດີ.
ບໍ່ຈູດແລ້ວເວີຍ.
ຊິຈູດມາເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຈູດແມ່ມັນນີ້ແຫຼະ.
ບ້າບໍ່? ປະໄວ້ໃຫ້ໄປເຮັດຮັງໃໝ່ເນາະ.
ຮະ?
ໃຫ້ໄປເຮັດຮັງໃໝ່. ຍ້າຍມາພີ້ ສຽວເວີຍ.
จักฐานวะ
จ้ะ
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยมันสิมีหยังขาดน้อยเดียวเท่านั้น
สี่ห้า ถุงมือก็ไม่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย
เกินเซียนเกิน
ก็ไม่ได้เตรียมอะครับ ตัวได้เป็นขอ อนุญาตเด้อพี่น้อง
ฐานที่หกกำลังสร้างซะ
เปิดน้องนะแม่ขวะนะแม่ครับผม
โอ้ยเห็นได้วะ
บ่มีหลายดอก
ตัวใด
วิถ่ายวิถ่าย
<laughs> ย่านได้มือกล้องนี่กะ
เอากระสอบมาพ่อใหญ่ กระสอบมาใส่นี่
เอา
อลังการมาก สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่กรรไกรตัดกิ่งให้กับพี่น้องเอ้ย ซิวๆแล้วนะ
ซิวๆจนเก่ากี่เมียงไว้ซะ
บ้านหน้า
<laughs> จนเก่ากี่เมียง
ซิวๆพี่น้องเอ้ย ซิวๆสไตล์บ้านนาฮะลูก มันพื้นพี่น้อง
ยัง
เริ่มพื้นแล้ว
ติดอยู่
ระวังเด้อทางนั้นยังตีนอยู่หงอยๆนะ
ตัวได้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยนำมาณที่นี้ด้วย เอาโก้ยเสือกกัน
เอาผ้าน่ะแทะ
เสือกก็ไม่มีพี่น้อง มันตัดยากอยู่หา
มื้ออื่นเจ้ากับพื้น บ่
จักหน่อยนี่ก็ฟื้นแล้วมันบ่ได้ตายได้
อืม
บ่ตายเด้อพี่น้องเห็ดแบบนี้
สโลปซื่อ
สโลปเป็ดซื่อๆนอกนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันคนเขาก็นอก
ยังตัวหนึ่งอยู่พื้นตัวหนึ่งอยู่พื้น
แต่พี่น้อง
สวยบ่ซั่นนี่
อากลาก ข่าวอากลากพี่น้องเอ้ย สองฐานแล้ว
ฐานที่ สามว่าซั่น
หาเอาแบบนี้หาบ่เอา บ่ดับแนวพี่น้องเอ้ยหาอนุรักษ์ไว้ เฮ้ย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  เฮ้ย
ขอโทษนะซั่นตัวนี้
ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
อย่าขามันเราไพ่กูสิแดกใส่บ่แล้ว
เห็นปะ เขาอนุรักษ์เพิ่นสิไปจูดไม่ได้นะ
<laughs> พ่อใหญ่
เบิ่งในพี่น้องเอ้ย เขาเอาแบบบ่ขามันเพิ่นมันยังสิไปจูดมัน
<laughs> มันคือตะกี้ได้เนาะ
มันสิดับแนวคันไปจูดนะพี่น้อง อนุรักษ์ไว้ให้มันไปเห็นห้างปีหน้าพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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 
อ้าว
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น วี ทางไหนวีเปล่าวีขี้เหิบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทางไหน มันฟื้นได้เด้นี่ ฟื้นไวชิบหายพี่น้องเอ้ย
ถอย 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 ถอยทับ ถอยทับ ถอยทับ
เอา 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 จั่งใดแหละ เสียวพี่น้องเอ้ย อ้าว บักนี่ก็มาใส่เลย
แม่นเกิน แม่นเกิน
แนวใด
แม่นเกิน
คนแฮงย้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อะไร อะไร
มันคิดมันจะคนนั้น
ตัด
คนแฮงย้านอยู่เว้ย คนแฮงย้านแฮงกลัวอยู่พี่น้องเอ้ย แต่สิมาบินวือๆ วาๆ นี่แหละ
ทั้งลุ่ม
โอ้ย ยัง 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 ยัง
กดออกทั้งลุ่มแหน่มัน เอาอันนั้นตีขีดออก
เอามือบ่ได้เด้เนาะ
บ่ใช่มือเหล็กกะซั่น
มือแฮงบ่มีอยู่เนาะ
เตยบูบูว่าเลยนี่
อ้าว อ้าว มาบูบูวาวาแค่นี้บ่ เป็นไดพี่น้อง สวยบ่ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ได้บ่สวย บ่สวย ไม่สวยเท่าไหร่ มีกี่ฐาน เจ้ามีจักฐาน
ฐานสุดท้ายเด้
อันนี้ได้
จักฐานแล้ววะ สาม
สี่ฐาน ไม่ติดฐาน
ฐานนี้
ไม่ติด
ฐานนี้ ห้าฐานนี้ ห้าฐานหน้า
ย่านอะไร
โอ้ เบิ่งในเริ่มตีงองางองาครับ
ยาสลบบ่แรง
ยาสลบเบิดนี่พี่น้อง
ในโกนมันคิดเอาเบิดแน่ เอ๊ะ โอเค
นี่ คนละโต คนละโต ผิดโตแล้ว โตนี้ดิ
ขึ้นแล้วบอก
มันเบิดแล้ว เอามาพี้เด้อ ขึ้น ให้แดกใส่
อ้าว ก็ยังว่าบ่ให้จูด ก็ยังว่า
จูดแล้วมันเบิดแหละ
ป้า ให้มันไปเฮ็ดฮังใหม่ ให้มันไปเฮ็ดฮังใหม่
มันคืนนี่บ่ มันสิคืน
เอ้ย
น่ะ มันบินวือวือเลย
คืนได้ผู้ เบิ่งแน่
เฮียเฮียเฮีย
ถ่ายโลด เอาเลย นี่
เอาแล้ว
กำลังดัก
เนื่องจากเมื่อกี้หนีตายว่าซั่น
หนีตายพี่น้อง
ขอออกสิ
มันไม่ออก มันจับแน่น
มันตัวเดียวหั่นแหละ ถ่านเดียวหั่นแหละ
ถ่านสุดท้าย
ถ่านสุดท้าย ท้ายสุดพี่น้อง
กกถ่านน้อย
เฮ้ย หาถ่านน้อย
หาถ่านน้อยติ หกทั้งถ่านตัวน้อยๆ หากะก่อว่าซะ
ไปไล่เอา
<laughs> อย่าไปไล่เอา ถือแบกเมือเลยนี่
มันจะเอาอีกเลย มันจะทำคือ
เอาไปแบกหลิ้น ประดับประดับว่าซะ คันมีแม่นี่ก็แม่เอาว่าซะ ฟึบฟึบ ฟึบ ถอยก่อน
นี่พ่อใหญ่นี่ไหม
วูบ พ่อใหญ่ไปกลัว <laughs> ไปกลัวตาย
เห็ดสินอนไข่เบิดคืน
โตเลยล่ะ
โอเคพี่น้อง กลับบ้านมานี่ อยู่ในกระสอบ มาฮอดนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้บ่าวฝั่งช้ายนี่เด้อพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี ก็อยู่ให้ดีๆ ให้อยู่ โอ้ย ลิ้นพันพี่น้องเอ้ย ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นกำลังแฮงใจให้บ่าวฝั่งช้าย ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไป ลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย